มา มาครับไอ้พวกอ้วนวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ <coughs> คีย์ร้อยกันนะครับ แบบปรับได้เล่นเนียนๆก็ได้นะจะปรับคีย์ร้อยอะไรก็ได้นะครับผม ก็ให้เราแตกไฟล์นี่มาก่อนนะ <coughs> เอาไฟล์คีย์ร้อยออกมา <coughs> แล้วก็เข้า FiveM นะ <coughs> เดี๋ยวสอนเปิด ก็ให้เราไป เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามีมันเล่นได้แบบแค่บางประเทศนะ เดี๋ยวผมถ้าใครเดี๋ยวผมจะลองแบบว่า เออทำแบบประเทศอื่นมาบ้าง ถ้าอยากได้หลายประเทศนะ แต่ตอนนี้ขี้เกียจไง ติดขี้เกียจไอ้เหี้ยไม่อยากทำ ไปเรียนซีไป อ่ะ ก็ให้เราเปิด C ขึ้นมานะ ต้องเป็น C ที่ bypass นะ ถ้าไม่ bypass ก็โดนแบนนะครับ อืม หรือถ้าใครติดขี้เกียจก็ไม่ต้องเปิด C ก็ได้ เหมือนกูไอ้สัตว์ กูติดขี้เกียจ กดคลิกนี่ไปเลย เดี๋ยววะ อืม เนี่ย กดเปิดขึ้นมา ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็รอ อืม รอมัน ปรับ ถ้าอยากจะเล่นไม้เนียนๆเหรอ มันไม่รู้ว่าคีย์เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย ถ้าถ้าอยากเล่นเนียนๆก็คีย์สักห้าพันอ่ะ ปรับเนี่ย ให้ต้องปรับทั้งสองอันให้มันเท่ากันนะ อย่าง อย่าง อ่า อยากเล่นเนียนก็แนะนำสักประมาณห้า ห้าพัน หกพันอ่ะ อ่า เลขประมาณเนี้ยนะ เนียนๆอ่ะ ปรับ ปรับให้มันเท่ากันนะ อ่า เดี๋ยวบอกว่าไง ไม่ตัดเลย กูขี้เกียจตัดคลิป กูเอาเรียวๆนี่แหละ อืม ก็นี่นะ ไฟล์ที่มันเล่นได้ มันต้องเป็น อ่า ไฟล์ เอ็ม บี สองหกเก้าเก้า อย่างเงี้ย ถึงจะเล่นได้นะเนี่ย แต่เป็นอื่นมันจะไม่สามารถเล่นได้นะ ต้องเป็นไฟล์ เอ็ม บี สองหกเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ กด อ่ะ กดเลือกไว้รอเลย เนี่ย แล้วก็รอ อืม โอ้ยเหี้ยเข้าช้าจัด นานในส้นส้นตีนนี่สัตว์ ประเทศกากไอ้ควยเรียนซี่อ่ะ เอ้ยโทษโทษครับโทษครับ กูว่ากูจะเลิกเรียนแล้ว นะเดี๋ยวกูตัดเลยแล้วกันไอ้หน้าหี อ่ะตัดไงวะ ตัด stop ไงอ่ะ stop แม่มึงไม่มีตัว stop อีกเออมาแล้วมาแล้วสัตว์ นี่นะ ให้เราถือไม้ขึ้นมานะครับ ไอสัตว์อยู่โดมต่อยนี่หว่ามันถือไม้ไม่ได้
เออ เออจริง
ไอ้แป๊บนึงนะ นี่นะให้เราปรับค่า
อืม
แป๊บนึงนะพี่พี่อัดคลิปอยู่แป๊บนึง โอเคปรับค่าไป
โอเค
นี่นะเราปรับค่าไอ้พวกเคียนะให้มันเท่ากันทั้งสองอันนะไปเดี๋ยวกูจะไปลองให้ดูอันนี้น่าจะเป็นคีย์ร้อยนะ แจกฟรีนะครับ ใครเอาไปขายก็พ่อมึงตายอะแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยไปเหี้ยนี่วาร์ปไหมวะอ๋อ เอฟ เจ็ด ไปเดี๋ยวกูพาเรือนเลยน้อง อ่ะดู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  นี่นะกูขอไม้เดียว นี่นะเห็นปะ อ่าเผื่อยังไม่เห็นผลอ่าไอ้นี่จะเรียกกูมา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  นี่ไงเห็นปะ ไอสัตว์กูอะ โนวันโนก็อดอ้าวที่ตัวบาอีก อืมแค่นั้นแหละ ไปแล้วไอสัตว์ไอพวกโง่